ไม่กี่วันก็หายแล้วล่ะ เออ ท่านหญิงน้อยและแม่นางฟางตัวข้ามีงานต้องทำคงไปส่งไม่ได้อภัยด้วยนะ พวกเราเน่ะภูเขาไม่เปลี่ยนสายน้ำไม่หยุดไหลวันหน้าพบกันใหม่นะ คำอะไรเหรอ
เขาพูดจาแบบนี้เขาไม่ชินเลยจริงๆ
อ๋อก๊อปเข้ามา
พี่เหวย เมื่อครู่เจ้าก็ได้ยินแล้วพวกเราจะไปที่สือเจียจวง
แม่นางฟางวางใจเถอะนะถ้ามีเวลาข้าจะไปเยี่ยมพวกเจ้าแน่นอน
อืม
อีกอย่างนะข้าจะไม่คิดถึงสาวงามจนพกาอายอย่างเมียข้าและน้องสาวคนสวยได้ยังไง เขินเขิน
ดีได้ไม่เท่าไหร่ก็ปากเสียอีกแล้ว
เจ้าเนี่ยหากคิดว่าพวกเราเป็นเพื่อนจริงๆพวกเราก็จะรอคอยให้เจ้ามาทุกวัน หากใจเจ้ายังคิดอกุศลดูถูกผู้อื่น ก็ไม่ต้องมาแล้ว
ไม่นะไม่ขอแค่เจ้าไม่โกรธก็พอใจแล้ว
สำหรับเจ้าเนี่ยไม่มีใครโกรธลงจริงๆหรอก
ถ้าอย่างนั้นขึ้นรถเถอะนะ
อ๋อดีเชิญเชิญเชิญ
มา อ๋อ
มา
อ่ะขึ้นไป
ระวังระวังนะขึ้นมา
เอา
มา
ไปได้
ไปไป
โชคดีนะ
เดี๋ยว เท่าแก่ครับ
เอา
ลงที่พวกท่านซื้อเรามาส่งให้แล้วครับ
ใครใช้ให้พวกเจ้าเอาโลงศพมาเนี่ย
เอ้า มีแม่นางคนหนึ่งนามซุงเอ๋อช่วยซื้อโลงศพแทนพี่กุ้ยพวกเราเอามาส่งที่นี่
อ๋อใช่แล้วอ่ะแหมพี่กวนคืออย่างนี้นะข้าน่ะมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งถูกคนอื่นฆ่าตาย
อ๋อ อืม
ตอนนี้ศพของเขาอยู่ในโรงอันนี้ไม่รู้ว่าจะขอยืมใช้ห้องข้างหลังหน่อยจะได้ไหม
เมื่อเป็นเพื่อนของหัวหน้าเว้ย ก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
อ๋อขอบคุณขอบคุณ
ไป เข็นไปไว้ข้างหลัง
อ๋อครับได้ครับได้ครับ
รบกวนทั้งสองด้วยเชิญทางนี้เลย
ไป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 เร็ว
ใจหายหมด
ครับ
เหนื่อยแย่เลยนะเอาไปซื้อ
โอ้ย
ขอบคุณครับ
เหล้าดื่มนะ
ขอบคุณ
ขอบคุณมาก
นี่เป็นรางวัลเอาไปซื้อเหล้าดื่ม
ขอบคุณครับกลับก่อนนะครับลาละครับ
ไปแล้วพวกเรา
ขอบใจ
ครับ
โอ้
หัวหน้าเว้ย
ฮะ
ผู้กล้าต่อต้านราชวงศ์ชิงผู้นี้เขาชื่อแซ่อะไร อีกครู่ข้าจะเขียนชื่อเขาลงไป
เอิม อ๋อเขาชื่อไห่กุ้ยต้อง ไห่กงกงเสียกุ้ยจือลุยต้อง ข้าฆ่าพวกเจ้าทั้งสาม ตอนนี้ข้ามาเผากระดาษเงินกระดาษทองให้พวกเจ้าเอาไปใช้ ต่อไปเจ้าสามคนอย่าอาฆาตข้าเลยนะ
หัวหน้าเวยอ่ะ
อ๋อ เออจริงสิพี่กวนเนอร์ข้าอยากจะคุยกับเพื่อนของข้าตามลำพังสักครู่ได้ไหม
ได้สิงั้นข้าไปรออยู่ห้องรับรองแล้วกัน
ข้าจะต้องไปราชการที่อู่ไถซานคงจะมีแต่เรื่องยุ่งๆจะมีเวลาฝึกวรยุทธ์ได้ยังไงกัน เส้นทางที่ไปก็ยังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีกหนังสือฝึกวรยุทธ์แล้วก็พระสูตร42บทอีก5เล่มจะยอมให้คนอื่นขโมยไปไม่ได้เด็ดขาด เก็บไว้ในนี้ล่ะ ทีนี้ก็ไปแบบสบายใจ
กุ้ยกงกงบอกว่าจะต้องเดินทางไกลในทันที จะไปที่ใดหรือ
อ๋อ ฮ่องเต้ต้องการให้ข้าไปตรวจสอบโครงการขนส่งทางน้ำและจะต้องออกไปในทัน เอ้าเฮ้ย ไงเงี้ย ไม่ใช่คนเดิม
อ่า
หน้าเปลี่ยน
เงียบไป
หน้าเปลี่ยนไปเยอะเลย
มีอะไร
ท่านอ๋อง
ฮะ
แล้วแม่นางซวงเอ๋อ
ไอ้ยะ แม่นางทรงเอ๋อไม่กี่วันก่อนบอกว่ามีธุระต้องกลับบ้าน
ฮะ
มาหาตัวข้ามารู้ก็สายไปแล้วหากข้ารู้แต่แรกจะต้องให้ทรงเอ๋ออยู่ก่อนแน่ๆเลย
งั้นท่านอ๋องท่านรู้ไหมว่าแม่นางซวงเอ๋อไปไหนอะ
ข้าน่ะจะสืบข่าวมาให้กุ้ยกงกงบางทีอาจรู้ว่าทรงเอ๋อไปที่ไหน
อ๋อถ้างั้นก็รบกวนด้วยนะข้าลาละเซ็ง
อ้าวเอ๊ะทำไมรีบร้อนจังอ้าวเดี๋ยวสิเอ๊ะ
ย่าย่า ย่า
ซวงเอ๋อ เหตุใดพอข้าต้องออกจากเมืองหลวงคนที่ข้าคิดถึงที่สุดคือเจ้านะ ข้ากับเจ้าจะมีโอกาสได้พบกันอีกไหมเนี่ยหรือว่ามันจะต้องเป็นเช่นนี้ไม่อาจจะได้พบกันอีกต่อไป
ย่าย่า ย่า
ศิษย์พี่ เจ้าว่าวันนี้พอเราออกเดินทางก็ได้เจอกับท่านลุงอูแล้วก็พวกศิษย์พี่หลิว ทุกคนต่างก็ดีใจ เหตุใดเจ้าถึงได้เย็นชากับศิษย์พี่หลิวขนาดนั้น แถมยังบอกกับเขาอีกว่าต่อไปก็เหลือแค่ความสัมพันธ์ฉันพี่น้อง เจ้าพูดอย่างนี้ยทำให้เขาเสียใจนะ